ເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນວ່າປະເທດใดที่มีรายได้สูงสุดในอาเซียน สบายดีพบกับ Talk to Share มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนำกันว่าประเทศใดที่มีรายได้สูงสุดในอาเซียน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสั้นเฮาไปเบิ่งนำกันเลย
เฮามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 ได้แก่ประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมามีเนื้อที่ทั้งหมด 676,578 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 53,522,855 คน และมีรายได้ 1,245 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี อันดับที่ 9 ได้แก่ประเทศกัมพูเชีย ประเทศกัมพูเชียมีเนื้อที่ทั้งหมด 181,035 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 15,552,221 คน และมีรายได้ 1,720 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี อันดับที่ 8 ได้แก่ประเทศลาว ประเทศลาวมีเนื้อที่ทั้งหมด 236,800 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 7,123,205 คน และมีรายได้ 2,773 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี อันดับที่ 7 ได้แก่ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามมีเนื้อที่ทั้งหมด 331,699 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 96,250,984 คน มีรายได้ 3,609 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี อันดับที่ 6 ได้แก่ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์มีเนื้อที่ทั้งหมด 300,000 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 109,035,343 คน และมีรายได้ 3,646 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี อันดับที่ 5 ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียมีเนื้อที่ทั้งหมด 1,940,569 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 270,203,917 คน และมีรายได้ 4,256 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี อันดับที่ 4 ได้แก่ประเทศไทย ประเทศไทยมีเนื้อที่ทั้งหมด 513,120 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 69,950,850 คน และมีรายได้ 7,674 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี อันดับที่ 3 ได้แก่ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียมีเนื้อที่ทั้งหมด 330,803 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ที่ 32,730,000 คน และมีรายได้ 11,604 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ອັນດັບທີ 2 ໄດ້ແກ່ປະເທດບຣູໄນ. ປະເທດບຣູໄນມີເນື້ອທີ່ທັງໝົດ 5,765 ຕາລາງກິໂລແມັດ, ມີປະຊາກອນອາໄສຢູ່ທີ່ 460,345 คน ແລະ ມີລາຍໄດ້ 30,290 US ດອນລາຕໍ່ຄົນຕໍ່ປີ. ແລະ ອັນດັບທີ 1 ໄດ້ແກ່ປະເທດສິງກະໂປ. ປະເທດສິງກະໂປມີເນື້ອທີ່ທັງໝົດ 728.6 ຕາລາງກິໂລແມັດ, ມີປະຊາກອນອາໄສຢູ່ທີ່ 5,453,600 ຄົນ ແລະ ມີລາຍໄດ້ 64,103 US ດອນລາຕໍ່ຄົນຕໍ່ປີ.
ສະຫຼຸບແລ້ວ ສິງກະໂປເປັນປະເທດທີ່ມີລາຍໄດ້ສູງສຸດໃນອາຊຽນ. ສຳລັບຂໍ້ມູນທີ່ເວົ້າມາດ້ານເທິງນີ້ ກໍແມ່ນສະຖິຕິໃນປີ 2021. ຫາກມີຂໍ້ມູນຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ຢູ່, ຫາກທ່ານຄິດວ່າຄລິບນີ້ມີປະໂຫຍດ ກໍຢ່າລືມກົດໄລ້, ກົດແຊ ແລະ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອໃຫ້ທີມງານເຮົາມີກຳລັงໃຈເຮັດຄລິບໃນຕໍ່ໄປ. ຫຼືວ່າທ່ານໃດມີຄຳຄິດເຫັນໃດກໍສາມາດຄອມເມັນໄດ້ ແລະ ທ່ານໃດຢາກແນະນຳໃຫ້ເຮົາເຮັດຫົວຂໍ້ໃດກໍສາມາດຄອມເມັນໄດ້. ຂໍຂອບໃຈສຳລັບການຕິດຕາມ.
Subscribe for more video.